หลังจากเต้ยลาเสร็จครับมื้อนี้ อยู่ที่ศรีสะเกษนะครับ เสร็จจากเต้ยลาแล้วเราก็จะเดินทางไปต่อที่กทมครับ เราลงภาคกลางประมาณ6มื้อครับผม มีระยองด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันจ่ายค่าตัวก่อนออนทัวร์ยาวนะครับผม ครบอาทิตย์หนึ่งเราประกาศสิจ่ายค่าตัวครับสำหรับแดนเซอร์หมอลำใจเกินร้อยผู้ชายผู้หญิงนะครับสิเบิ่งเพิ่นจ่ายเงิน
เก็บค่าลิขสิทธิ์น้ำโค้กแก้วหนึ่งนะคะ
<laughs>
มีหน้าฉันผ่านหน้ากล้อง
ไม่เดี๋ยวจะเอาสติกเกอร์เบียดก็ได้มั้ง
ค่าลิขสิทธิ์นะคะหนึ่งแก้วนะจ๊ะ
พี่เอ็มนะคะ อยู่ประมาณ10 ปีแล้ว
เออ หน้าฉันผ่านกล้องนี่ต้องเสียน้ำโค้กหนึ่งแก้ว
นี่มันเสียน้ำโคกนี่อย่างครูต้อยพี่โอเป็นคนจ่ายค่าตัวครับ ก่อนลงกทมก่อนลงกรุงเทพยาวนะครับผมอุ๊ยวันนี้คันนิ่งมาด้วยคันนิ่งก็มา
ยูทูบเบอร์ไง
กระโดดตรงแล้วเนาะ
เธอต้องไปส่งว่าใครก่อน
เหมือนเมียฝรั่งเลยนะครับตอนนี้
เป็นอย่างเงี้ยฉันแต่งตัวอยู่ดีเธอคือวงมาถ่าย
นี่ก็เป็นเมียฝรั่งครับ
บ่ไหวเลย
ว่าเก้าบันไดดิ
เอาคือบ่แน่
เอา
ไม่ค่อยเก่า
ก็บ่ได้ว่าให้ลงคลิปสดเด้อคันบ่ไปแต่งก็บ่ให้ลงเด้อเก็บลิขสิทธิ์
ไม่จะลงเลยนะ
เธอต้องแต่งยังไงก็ได้ฉัน
แต่ฟิล์มติดกล้องมันทำไมแตกอ่ะ
มันตก
เธอต้องแต่งยังไง
สวยไหม
เราประกาศว่ามารับเงินล้านของมันไกล
แมน
จำนี่ก็เลียนหาไป
ตัวเหลือซ้ำนี่
ติดลบไหมดีนะที่ไม่ติดลบ
ก็เหลือแค่นี้นะ
อ๋อสู้ๆนะ
โอ้ยไปแล้วว่าสิสูงอยู่ก่อนคนเอาเงินแต่ว่าคอยยังขาว
ไอเดือนไส้ก่อนบ่นี่
นิมนต์ครับนิมนต์ครับ อาจารย์นิมนต์
ไม่อย่างนอกอ่ะ
ครับตั้งแต่ข้างในเลยข้างในเลยข้างในเลยครับครับครับ
แล้วสิว่า
เอาเน้นสันเลยลูกสันเลยลูกสันเราบอก
สงสัยหรือเปล่า สงสัยหรือเปล่าอะไรอยู่ใน
เอานั่งนั่ง
แต่ก็แอบคิดว่าจะติดลบไหมเนี่ย
ทุกอย่างก็ดีที่ไหนนี่มองนั่งอยู่บอก มาพี่นั่งเข้าใจดอกเตอร์อันนี้มันครับเด้อนี่มันฉัน ครับ
ได้ไป
นี่มัน
ได้ไป
ขอบคุณครูบาอาจารย์มาเป็น
ถ้าได้
หน้าบุญ
คือทักกี่ดอกคิดว่า
คิดว่าสิได้จักบาท
บุญเป็นบุญเนี่ย
ประมาณ100นึงแหละเพราะว่ามันใส่บริสุทธิ์
ถวายทานแด่พระสงฆ์ซึ่งมาจาก
แต่คิดว่าเตยสิได้จักบาท
ทั้งสี่เด็กบุญหลาย
3,001เพราะว่าลาคอร์ส
ทักบาท
แล้วก็
แก่
ต้องโอนให้สามีทั้ง37คนก็จะเหลือใช้เศษก็คือ100 บาท
คือให้ผู้ชายก่อนใช่ไหม
ผู้ชายต้องอยู่กินหรูอยู่สบาย เก็บเงินได้ จริงจริง กันผู้ชายกับหลายคนอยู่กับแบ่งกันไป
ต้องดูแลทั่วถึงกันบอก
แม่ต้องดูแลทั่วถึง อุ้ย
กูจะว่าอีหยังดอกคือ
พอไส้เบิร์ดไป
พอไซอยู่นี่เบิดไปอีเคเดี๋ยวไป
จริงจังคิดว่าจะเหลือกี่บาท
อะไรนะ
คิดว่าจะเหลือกี่บาท
200
สอง
คนสวย
ป๊อป
มีน้ำซุปไหมเนี่ย
คิดก่อน
น้ำจิ้มอ่ะ
สูงดูร้อนบ่
ฮะ
มันนี่สูงดูร้อนบ่ เดินทางไปก่อนทมทุกคนต้องสูงดูนะครับ
แม่หนูป่วยวันหนึ่งหนูป่วยวันไร้สด
ก็เท่าไหร่
มีความป่วยความ
ชุดไหนก็อีแฮก
กว่ามันล้า มันล้าออกจากเลย แล้วก็ล้า
เรื่องประกาศ ยอดพระประตู
มาถ่ายตอนเกาหี
ลุงก็จะถามจะเป็นถาม คนไหนเป็นอะไรคนไหนเป็นอะไร
ลูกบ่ได้ เบอร์
ยอดพระประตู แก่มาก417,190 บาท
กินข้าวมันไก่แดกเข้าไป
ขันเราพระประตูก็ได้
วีนแล้วหนึ่ง
ถวายพระ
วีนเก่ง
ป่ามันบ่มี
แค่ซื้อเรา
ฮะ มาแล้ว204,000ร่วมสอหอร่วมหนังทั้งกะทิ
จ่ายเงินที่ร้านข้าวมันไก่
ใช้เบิดแล้ว
ผู้หญิงแท้เจ็ด
ผู้หญิงมาแล้ว
ชานี่มาเอาเงินเด้อ
เดี๋ยวมา
น้ำจิ้มอยู่ไหน
พี่ปอนวันนี้นางไปทหารแล้วเนี่ย
อีปอนเดี๋ยวของแผนกฉากสีโอนให้
ไม่แต่ว่าส่วนต่างวันนี้หัวหน้าให้ไปให้แล้ว
อันนั้นน้ำจิ้มไหม
2 วันหัวหน้าให้แล้วให้เอง1,000ให้แล้ว20,000
ใหญ่ๆเขียว
20,000เพื่อ20,000
ค่าตัว20,000
ของเหนือ
ขอน้ำซุปหน่อย
20,000ผมเอาจักปี
หิวเขาแล้ว
เบียร์ล้างมือ
นั่นไม่ได้กินหรอก
ได้ เบียร์ลาวันหนึ่ง
นี่เวิร์ดเนี่ยไม่ใช่ตามสูตรที่พี่บอกเลยเอาอันที่อยู่ดำใส่ให้มันเป็นสีสันเลยเป็นไปกิน
มันกระดูมีอะไรมา ไม่ใช่ของเราหรอก
ไม่ติดหนีไปหรอกเนาะ
ให้ก็เป็นหนีได้ลูกน้องรอยแย่
เรามีออกงานกทม
เป็นหนีไม่
ภาคกลาง
เอาต้องคำมันหนีหรอวะ
เงาค่ะ วันนี้ก็ไปซักเสื้อผ้าไป สามารถจะมีน้ำใสเลย เอาก็ว่าอาบน้ำ แม่โดนัทหมุน หมุนหนึ่งแมท
เป็นเล็กที่ใส่
สวัสดีค่ะ
ไปไหนอ่ะ
อะไรนะคะ
เดี๋ยวบอนอนไปมื้อนี้
อะไรนะ
เดี๋ยวบอนอนไปมื้อนี้
ยังค่ะวันนี้ยังมีบอร์ดนอนค่ะ
เจอ
เออเพิ่น
กูสิบอกเด้อ
รอถ่ายพี่เล็กเลยค่ะ พี่เล็กยังไม่อาบน้ำ
เรียกใส่บ่าย
นั่นไงพี่เล็ก
ใส่
พี่เล็ก
มือแขนน่ะ
ดูแขนพี่เล็กสิ
โดนแล้วเบิร์ด3,200
โรเจอร์ 3,200
สิมาหาอหย่างจะว่าลุงประดิษฐ์เป็นเนี่ยจากมือไหม แล้วมาได้อันจ่ายอย่าง ฉันคิดว่าเขาจะไปพูดย้อนหลังนะไม่ได้ว่าอย่างนี้
3,100 3,100
เอาละเอาละ
อาบแล้ว
อาบ
ไม่ให้ตังค์นะ
กินกูตา
กูตาหมดอายุ
กูตาเบิดอายุ
แม่กูตาหมดอายุ
ไม่ได้ข่าวได้สนิทบ่
แม่
โอ้
หนูเราอันไล่งัวขาวดำ ขาวดำ ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ
ช่องอะไร
ช่องแซมมี่ Channel
เขาก็ว่ากันหอดฟังเหมือนเราจะของด้วย
บอลลงคลิปบางทีเพราะว่าโทรศัพท์เมมเต็มค่ะเพราะว่าแบบ บอลงทุนแห้ง
สนับสนุนเลยแล้วในเด้อ
โทรศัพท์
คือางก็ขยันนะครับ
จอแตกตาน
แต่ว่า โทรศัพท์เลยแล้วว่าเป็นใจ
แม่ว่าเป็นใจแห้ง โทรศัพท์กับความจำเป็นโทรศัพท์ทั้งข้างทั้งแหลก
ใช่ไหม เก็บเงินอีกได้นี่
เก็บ
เอาเงินไหม
พี่เล็ก
ไปเอางาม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  ไปเอางามเร็ว ไปเอางาม
แล้วเกณฑ์ดังโชว์ใหญ่
เกณฑ์ดังได้ไหม
100นะ
แล้วทำไมไม่เช็คตอนตากชุด ต้องเช็ค
ฟังไม่ขึ้น
ลูกก็เลยเป็นรัก
ชินจัง
ซ่อนหาย
3,200
ใครจะไปติดลบ
เขาให้ผู้ชายค่ะ
ใครจะไปติดลบ
หมดค่ะ ตัวเองไม่ได้ใช้ค่ะ
เบอร์นี้ก็ให้ผู้ชาย
เมนไปเลี้ยงเรา
เจ้าของกินยังแบบ
เจ้าของอะไรกินเขาคู่ว่ามา
ถามกันด้วยเสร็จนานแล้วอะไรอยากให้สู้คางดัง
เว้ย
เออ
พี่สาวหนูแม่
ใครจะมากินกู้ตาเบิดอายุ
เป็นไม่ดังคือสิแพงอยู่ดอก
ตามมา
เวลาให้ผู้ชาย
เซเว่นกับสีอังต้องบัดที่นี่
อุ้ยคือเป็นจังซี่
อุ้ย
ยังไงจะเป็นนับจะไปก้นนับอีกนะ
ไม่ได้บอกมัน
เท่าไหร่
3,100
โอ้ไม่ต้องแลกแบงค์ร้อยสิแลกแบงค์20
แฟนคลับนะ
ค่าถ่ายรูป ค่าถ่าย
ซื้อมาคาถ่ายรูปนี่ยัง
เวลาผู้ชาย
โอ้ยังอยู่น้องอุ้มอยู่
ให้คนละ20พอนะผู้ชายนะ
32
พูดเด้อนี่บอกไอ้
3,200 บาท
สามี
โอ 32
อ่า
หัก100
ข้อหามันใส่
อะไร ได้แล้ว
ยังได้อันนั้นไหมผลิตตาคอเลยจะอันนึง
ฮะ
ขอผลิตตาจะอันไหน
เดี๋ยวที่ละมันมีฟอนไหม
เออมืองานเลยที่เอาเลย
เดี๋ยวจ้าเดี๋ยวตัก
นี่ค่ะ
พ่อค้ากับโอนวัวห้างเครื่องกับโอนวัว
ถ้าเธอเดือน28เนาะมันบอก
ฮะ
28
ใช่
เดี๋ยวเวลาโอ้เหรอ2,000
นั่น
ไปรับยาตาม
มารับตังค์สิคะแม่
นับด้วยนะ
32
เอา
แล้วเพลงพันกันเลยบอกก็เสียไปแจกที่
มีความตะมุตะมีนะคะโอ้ยอย่ามาบัก
เอาล่ออย่างครบเราไม่ตี
มาเจอกันงานกทมนะคะ
โอ้ย
เห็นภาพดูได้จะนอนบ้านหลับ
บีบี
เดี๋ยวรถเจอ
พี่ดาวปะนะ
พี่บีแล้วนางญี่ปุ่นรถคนอื่นซื้อแล้วเราก็ได้ยิน
ลงสากแรกมากหาย มือนี้กาล่าอยู่กับบอยู่ล็อกแหม
เอากับ
ไปหาที่นอน
ก็มันเสียงดังมันนอนไม่ได้ไง
เออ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 
ฟิลจากพักผ่อนจากบ้าน
แม่ดาวลอยอะไรอยู่แก้มอ่ะ
เขามาจู่มาความ
ไม่ได้ยินเนี่ยนะ
ล่มฉากมาสูเราล่านอนโดยเลยเจอว่าล่าหายปิง
สี่กูเลยเอาหักไหมแม่
ไม่ ที่แล้วแหมบ่เป็นวิกนี่เด้บ่เป็นวิกนี่เด้
วิกนี้ไม่โดนหักแต่ว่าวิกต่อไปโดนแน่2,000
ไม่ได้หีปูเห็นอะไรที่นี่จะได้ปั่นแข็งๆตี
บอกไว้เลยค่ะ
ตายแล้ว
7,200ฉันไม่เอา
เสือด้วนค่ะ
ตายแล้ว
ชาติหน้านะ ไม่ใช่วันนี้
ตาพอยุกระเป๋าขึ้นหนา ถือตัว
ขออีแง่ขออีแง่แง่มาน้องข่อยขออีแง่
หิวน้ำแท้
ขออีแง่ก็มาบอกมาดามเขามาดามที่แม่
อะไรนะพี่โอ กล้องนั้นของจริง
ไม่โป๊เลย
พี่โลโก้ไว้เขาไม่ได้จ้าง
อาร์ต
น้ำตาลสด
แบมแบม
เปลี่ยนชื่อแม่
เอา
เจอกันเซเว่นเลย
อันนี้นะ